ซอยวานิช1นะครับผมก็จะเป็นโซนขายของ gift shop นะครับแล้วก็เป็นขายของที่กำลังเป็นเทรนด์อยู่สำหรับวัยรุ่นนะครับผม ก็จะมีทั้งแมสนะครับแล้วก็สายคล้องแมสนะแล้วก็เป็นพวกกระติกน้ำอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรขายบ้างเราเข้าไปดูใน ซอยวานิช1กันเลยนะครับ
Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
อันนี้ก็คือซอยวานิช1นะครับ ซอยวานิช1นะครับผม ซอยวานิช1จะอยู่เชื่อมกับถนนราชวงศ์นะครับผม เราเข้าไปดูกันนะครับว่าซอยนี้เขาขายอะไรกันบ้างนะครับ โดยในซอยวานิช1นะครับมันก็จะมีตึก3ชั้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ภายในตึกนะครับ ก็จะมีบันไดเห็นไหมครับ จะมีบันไดขึ้นเข้าไปในตึกนะครับผม ตรงบันไดพวกนี้ก็คือจะพาเราขึ้นไปชั้นบนนะครับซึ่งชั้นบนเนี่ยจะเป็นแหล่งขายส่งอีกทีหนึ่งชั้นล่างเนี่ยขายปลีกเนาะ บางทีหลายๆร้านก็จะขายส่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าชั้นบนเนี่ยมันจะเป็นร้านเล็กๆย่อยๆที่เขาเน้นขายส่งมากกว่านะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นพวก กระปุกน้ำเนาะ แล้วก็เป็นต่างหูนะครับผม เห็นไหมครับต่างหูก็จะเป็นประมาณนี้เยอะแยะเลยนะครับผม ก็อารมณ์จะเหมือนที่กวางโจวนะครับที่กวางโจวก็จะเป็นประมาณนี้เป็นร้านเล็กๆย่อยๆนะครับผม แล้วในตึกเห็นไหมครับ อันนี้ก็ตึก สำเพ็งแกรนด์ ข้างในก็จะมีลิฟต์เห็นไหมครับ ก็จะมีลิฟต์เนาะขึ้นไปข้างบนข้างบนมีของเยอะนะฮะ ของ
ซอยนี้ไหนละมั่วแล้วทำเป็นนำทาง
ข้างบนเนี่ยจะมีของเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นต่างหูนะครับเป็นกระเป๋าหนัง PV นะครับใบละ150แต่ถ้าเกิดว่า เราแบบ ซื้อส่งนะมันก็จะถูกกว่านี้นะ อันนี้ก็เป็นพวกผมปลอมวิกปลอมนะครับยางรัดผมนะฮะ สายคล้องแมสนะครับตอนนี้กำลังมาแรงนะเราก็มาซื้อเป็นราคาแพ็คเป็นโหลที่นี่ได้เลยนะครับผม ผมจะเดินไปให้สุดซอยนะแล้วก็เดินกลับมานะครับที่เดิมนะครับผมเพื่อที่ว่าเราจะได้เห็น หลายๆมุมของถนน วานิช1นะครับผม ส่วนมากก็จะเป็น gift shop เป็นต่างหู เป็นสร้อยนะครับสร้อยข้อมือ ราคาส่ง10 บาททุกแผงนะครับผมชิ้นละ10 บาทนะครับผม เห็นไหมฮะเขาจะเขียนไว้ว่าราคาส่ง10 บาทนะครับผม โหลละ120นะครับก็ตก ชิ้นละ10 บาทนะครับ ในตลาดนัดก็ต้องมี19 บาทอ่ะ เนาะ พวกของแฟชั่นมันจะ จริงๆควรจะเป็นพวกแบบขายตลาดนัดมากกว่าเนาะที่มาซื้อเนาะ ถ้าเกิดว่าเราขายออนไลน์เราจะตามเทรนด์มันไม่ทันนะครับ ยกเว้นแต่ว่าเรามีหน้าร้านอยู่แล้วแล้วเราก็แบบ ขายออนไลน์ช่วยนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีหน้าร้านแล้วก็ มันก็ค่อนข้างที่จะลงทุนเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ถ้าร้านพวกนี้คิดว่าไม่น่าจะมีใครมาทำ dropship ให้นะครับเนื่องจากว่ามันหยิบย่อยมากคือแบบ ต่างหูมีเป็นร้อยๆแบบใช่ไหมคงไม่มีใครอยากจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มาเลือกให้เราเนาะซื้อแบบ5 อัน 10 อันแล้วก็มาเสียเวลามาหาของให้เรานะครับ
ร้านก็ปิด6 โมงเนี่ยหนูปิด
ร้านนี้ก็จะเป็นพวกแบบ
เอาเลยค่ะถับได้นะ
ครับ
ดูได้เลยจ้าด้านในเลย
เป็นพวกของแฟนซีฮะ อุ้ยดู ไส้กรอกเป็นสีเป็นสีนะครับกำลังมาแรงนะฮะ smoky ชีสเนยนม
สวัสดีครับทานอะไรไหมครับผลไม้ไหมครับ
ครับผม นี่ก็เป็นสร้อยนะครับสร้อยนี่ก็ น่าจะ ราคาน่าจะไม่น่าต่างกันนะครับผมเห็นไหมฮะเยอะมาก ตอนนี้นะเรากำลังอยู่ซอยวานิช1นะครับผมซอยวานิช1นะ มันจะอยู่ใกล้ๆกับสำเพ็งนะฮะอยู่จริงๆแล้วมันก็คืออยู่โซนเดียวกัน มันอยู่โซนเดียวกันเลย พอเราเข้ามาถึงตรงนี้มันก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเราเดินกลับเนาะ อันนี้เป็นของเล่นยกแผงนะครับผม คือขายของออนไลน์มัน เราจะต้องถ้าเราจะสต็อกของแล้วนะครับเราจะต้องมาให้ถึงแหล่งที่เขาขายที่เขาแบบ เป็นแหล่งที่เขาแบบ นำเทรนด์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา เดี๋ยวนะครับโทษนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มาถึงแหล่งแบบนี้นะครับเราซื้อผ่านออนไลน์อะไรเงี้ยบางทีเราก็ไม่รู้เนาะว่า ร้านที่ขายออนไลน์มันเป็นร้านขายส่งจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเขาอาจจะเป็นแค่แบบ คนที่มารับของตรงนี้ไปขายให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้มันเป็นของแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักนะครับผม105 บาทนะครับอันนี้น่าจะเป็นราคาส่งอันนี้น่าจะเป็นราคาปลีกนะครับ อันนี้ผมเช็ดเท้า พี่ครับอันนี้ขายยังไงอะครับ
อ๋อนู่นเลยค่ะ
คนไหนเสื้อเหลือง นี่ขายยังไงอะครับ
นี้ส่ง80ค่ะ
ชิ้นละ
ใช่ค่ะราคาส่ง3
อ๋อ ชิ้นละ80ซื้อ3ชิ้นก็จะได้80ถ้าขายเดี่ยวละครับ
เดี่ยว100ค่ะ
100ครับ ก็คือราคาที่อยู่ตรงป้ายนี่คือเป็นราคาปลีก
ราคาส่งค่ะ
ราคาส่งต้องซื้อ3ชิ้น
ใช่ค่ะ3ชิ้นค้ากันได้
ครับ ข้างบนมีอีกไหมครับ
เออยังทำไม่เสร็จ
อ๋อครับผม ร้านนี้ก็จะเป็นแบบ ของใช้ในบ้านน่ารักน่ารักนะครับถ้าเกิดว่า อยากจะได้ของใช้ในบ้านแบบนี้เนาะเห็นไหมครับ ซึ่งเราเห็นเขาขายตาม IG ใช่ไหมครับขายตาม Facebook Marketplace จริงๆแล้วเขาอาจจะมารับที่นี่ก็ได้นะครับผมเห็นไหมครับของเขาค่อนข้างที่จะแบบ ฟุ้งฟิ้งขอบคุณครับ ฟุ้งฟิ้งน่ารักนะฮะ อย่างผ้าเช็ดหน้าก็จะประมาณ 40-75 บาทมาใหม่เนาะเป็นผ้าเช็ดตัวเลยล่ะเป็นไซส์เช็ดตัวเลยนะครับผม ก็ โซนวานิชหนึ่งนะครับจำไว้นะครับโซนวานิชหนึ่งก็จะมีของพวกนี้อยู่นะครับผม อ๋อถ้าเป็นร้านแบบคนสมัยเก่าหน่อยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เข้าใจว่าร้านเมื่อกี้น่าจะแบบเป็นเจ้าของเป็นวัยรุ่นเนาะ หน้านี่ก็เป็นพวกแบบ ต่างหูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้เป็นร้านขายแฟนซีนะครับ ร้านขายแฟนซีที่เราเห็นตาม เวลาที่เขามีงานแบบ งาน birthday อะไรอย่างเงี้ยครับงานเป็นบอลลูนเป็นลูกโป่งนะฮะเห็นไหมฮะลูกโป่งหลากสีอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะมาซื้อกันที่นี่งานฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วก็ลูกโป่งเขามีเยอะมากฮะมีลูกโป่งที่แบบ เป็นรูปหัวใจอะไรเงี้ยเป็นลูกโป่งสีอะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหมลูกโป่งรูปหัวใจ อันนี้ก็เป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะครับพี่ลูก ตัวอักษรเป็น เขาเรียกว่าลูกโป่งตัวอักษรหรือเปล่าครับอ๋อ ถ้าเป็นลูกโป่งตัวอักษรที่นี่ก็มีนะครับแล้วก็มีน่าจะมีครบทุกตัวอักษรใช่ไหมครับพี่ตัวอักษร ก็แบบ ที่เด็กๆเขาชอบแบบวันเกิดแล้วก็จัดอย่างเงี้ยเปิดร้านแล้วก็จัดเป็นลูกโป่งหลากสีแล้วก็ให้มันลอยอยู่ บนเขาเรียกว่าอะไรลอยอยู่ในอากาศเนาะร้านนี้ก็มีนะครับผม ก็คิดว่า ร้านพวกนี้เขาก็น่าจะขาย คือถ้าเรามาทำ contract ไว้เนาะแล้วก็ให้ ทำ contract ไว้เปิดบิลไว้แล้วก็ครั้งต่อไปมีอะไรอัปเดตเนี่ยเราก็ขอให้เขา ส่งของให้เราได้เลยนะครับ โดยส่วนมากชั้นล่างอ่ะมันก็จะแบบ3ชิ้นขึ้นไป4ชิ้นขึ้นอะไรเงี้ยจะเป็นราคาส่งนะครับผม แต่ถ้าเราเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปในตึกดูนะครับว่า ในแต่ละตึกอ่ะพอข้างบนอ่ะมันจะแบบขายราคายังไง คือชั้นล่างเนี่ยคนเดินผ่านเยอะใช่ไหม การที่ถ้าคุณซื้อแบบซื้อย่อยอะนะแค่3ชิ้น6ชิ้นแบบละ3ชิ้น6ชิ้นคุณก็ซื้อข้างล่างได้แต่ถ้าเกิดคุณแบบเป็นร้านใหญ่ขึ้นมาจะสต็อกทีหนึ่งแบบละ3โหล4โหลอะไรเงี้ยนะครับคุณก็ต้อง พยายามเดินขึ้นไปชั้นบนนะครับชั้นบนของตึกนะ เพราะว่า ร้านที่อยู่ชั้นบนชั้นบนเนี่ยแน่นอนเขาไม่มีลูกค้าขาจรเขาจะเป็นลูกค้าประจำฉะนั้นความเป็นไปได้ที่ราคามันจะถูกอ่ะมันเป็นไปได้สูงมากนะครับ คือชั้นล่างเนี่ยเท่าที่ผม สังเกตอ่ะมันจะเป็นชั้นล่างเนี่ยจะเป็นแบบ ขายแม่ค้าเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็เรามาซื้อแบบซื้อใช้ด้วยซื้ออะไรด้วยแต่ถ้า ชั้นบนเนี่ยแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูนะครับว่าชั้นบนเนี่ยเขาแบบ เขาจะมีความต่างไหม
ถ้าจะออกบูธอะกลางคืนอะเย็นๆให้
อันนี้จะตึกคิกุนะครับ คิกุย่านะครับผมตึกคิกุย่าก็จะอยู่ปากทางของไอตัว จะอยู่ปากทางของไอเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ถนนวานิช1นะครับผม แต่ละตึกนะมันก็จะมีลิฟต์คอยอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่า มันก็จะมีแต่ละตึกข้างในจะมีแอร์ด้วยนะแล้วก็มีแบบ เขาเรียกว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกมีห้องน้ำมีนู่นมีนี่นะครับแล้วที่สำคัญผมแนะนำเลยว่าชั้นบนๆเนี่ยจะเป็นแบบพวกขายส่งจริงๆนะครับ อันนี้ขายส่งใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นสต็อกอะค่ะ ถ้าลูกค้าจะซื้อลูกค้าต้องไปซื้อร้านจะอยู่ตรงติดเซเว่นเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อครับแต่ร้านอื่นเขาก็ขายส่งกันใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้อยู่ชั้น4ของคิกุย่านะครับผม
หาอะไรคะพี่
ครับ อย่างกระเป๋านี่ขายส่งกี่ชิ้นขึ้นไปอะครับ
หาอะไรคะ อะไรนะ
กระเป๋าอย่างเงี้ยครับขายส่งใช่ไหมครับ
ขายส่ง
ต้องซื้อกี่ชิ้นนะครับ
ค่ะก็6 ชิ้นนะคะ
6ชิ้นขึ้น
ค่ะ
มันจะถูกกว่าข้างล่างอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ไม่แล้วแต่ค่ะร้านใครมันของใครของมันนะพี่เออเพราะเรามันไม่มีในตลาด
อ๋อครับ อ๋อของพี่จะอยู่เฉพาะชั้นบน
เออ ไม่ใช่ยี่ห้อของเราเฉพาะ
เฉพาะแบรนด์เรา
อ๋อ
ยี่ห้อเราตื้อของร้านเราเราจะไม่มีในตลาด
ครับ อ๋อครับผม
ก็คือทั้งหมดที่สำเพ็งเนี่ยก็คือขายส่งหมดแล้วบางร้านเขาก็มีปลีกบ้างบางร้านอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อครับผม
ก็แล้วแต่
ขอบคุณ ครับ
งานใครของใครอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
แต่คนที่มาซื้อข้างบนก็จะเป็นพวกแม่ค้าจริงๆใช่ไหมครับที่แบบซื้อไปขายต่อ
ส่วนใหญ่ใช่
ใช่ครับ
ซื้อไปขาย
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
ก็ถ้าเกิด <laughs> ถ้าเกิดว่าเราจะแบบขาย มารับของแล้วก็ไปขายส่งกันจริงๆนะครับก็แนะนำให้ขึ้นมาตามตึกเนาะข้างบนเนี่ยเขาจะเป็นร้านอย่างนี้นะครับแบบเขาจะไม่มีลูกค้าขาจรนะแล้วก็ขึ้นมาซื้อตามข้างบนนะครับเราก็จะได้ราคาส่งเนาะ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับคนที่กำลังหาของนะแล้วก็แบบ ไม่อยากที่จะแบบลงไปถึงไปหาถึงที่เมืองจีนอะไรอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่า เรายังเป็นแบบเป็นรายย่อยอยู่อะไรอย่างนี้นะครับก็ให้ลองมาเดินที่ วานิชนะครับแล้วก็ขึ้นมาตามตึกข้างบนนะครับแต่ละตึกเขาก็จะมี แต่ละโซนนะก็จะมีแบบเขาเรียกว่า สินค้าเฉพาะนะครับแต่ละโซนเขาจะแยกโซนไว้เนาะว่า ของใช้เครื่องใช้เด็กของใช้ผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับผม ตอนนี้เราออกมาจากตึกคิกุย่าแล้วนะครับผม ก็เมื่อกี้เราเข้าจากตรงด้านหน้าของคิกุย่านะครับผมตอนนี้เราก็ออกมาจากตึกคิกุย่าเหมือนกันนะครับก็คือมันอยู่ปากทางเข้าถนนวานิช1นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะจบลงตรงนี้นะครับสำหรับพวก gift shop นะครับผม เรียกได้ว่าเป็นพวกต่างหูอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะครับจะเป็นพวกต่างหูเป็นพวกกำไลเป็นพวกสร้อยอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ สำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม ยังไงขอให้ทุกท่านค้าขายร่ำรวยเฮงๆนะครับสวัสดีครับ
ช่วยอุดหนุนสักชิ้นหนึ่งก็ขายนะคะ ชิ้นเดียวก็ขายราคาตามป้าย50
ครับผม
บาท60 บาท มีตั้งแต่100 บาทไปถึง2,000 4,000
ตอนนี้เรายังอยู่ถนนวานิชหนึ่งอยู่นะครับ
แต่เนี้ยมาดูข้างในได้ คุณผู้หญิงมาดูข้างในได้
อันนี้ก็จะอยู่ในถนนวานิชหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นร้านที่ขายแบบ
แม วนำโชคนะคะ
ขายของน่ารักน่ารักนะครับกุ๊กกิ๊บอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
แมวนำโชคเข้าบ้านกวักเงินกวักทองเข้าบ้าน
ที่ เราเห็นขายตามห้างนะครับ
รักความเหียวันเด
เห็นขายตามแบบ คีออสตามห้างนะครับผมร้านนี้เขาก็มีนะครับ
เอากี่อันเอาตัวสาวเยอะ สวัสดีค่ะเนี่ย70 บาทนะน้อง70 บาทก็ขายตัวเดียวก็ซื้อได้แล้วจ้ะ
เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นของกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักที่เวลาเราไปเที่ยวเกาะสมุยไปเที่ยวตามทะเลมีใช่ไหมครับแล้วก็ตามร้านกาแฟที่เขาใช้กัน
ออมสินเอาไหมคะออมสิน
ก็มีแบบ
ดี
เป็นพวกเรือยอชต์เป็นพวกเรือสำเภาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นโมเดล
เจาะเลือดแล้วก็นัดทำอัลตราซาวด์
บางร้านก็จะขายเป็นส่วนมากเขาจะขายของโหลกันแต่ว่าร้านนี้ก็จะเป็นแบบขายของ gift shop เป็นของที่ค่อนข้างที่จะพิเศษขึ้นมานิดนึงนะครับผม ขอบคุณมากครับอาม่าครับ
อ๋อโอเค
<laughs> ถ้าขายส่งนี่ต้องซื้อกี่ชิ้นนะครับ
ไม่นี่ชิ้นเดี๋ยวนี้ชิ้นเดียวก็ขาย
อ๋อครับผม
ไม่ต้องซื้อเยอะชิ้นเดียวนี่นะ
ครับผม
อย่างอันเนี้ยชิ้น
ครับผม
50 บาท50 บาท
ครับผม
แล้วก็นี้มีไฟด้วย
อ๋อครับ
ทั้งชุด120
อ๋อขอบคุณมากครับ
นี่120
ครับผม
แล้วก็อันนี้ สองตัว50 บาท
2 ตัว 50
ไม่ต้องซื้อเยอะ
ครับผม
เนี่ยสองตัว 50ตอนเนี้ยขายชิ้นเดียวก็ขาย
ขอบคุณมากครับอาม่าครับ ครับผม
ถ้าเอาเยอะๆก็คุยได้ก็ลดได้นิดหน่อยบางอย่าง
ครับผม ก็เราอาจจะ
เจ้า20 อัน 30 อันก็ลดได้
มีกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มนิชนิดนึงนะครับกลุ่มเฉพาะเราก็เข้ามาเลือกตามร้าน
เยอะๆก็ลด
พวกนี้ได้เลยนะครับ ซอยวานิชหนึ่งมันก็ อาจจะมีกระเป๋าแซมเข้ามาบ้างนะครับ แล้วก็มีพวกแมสพวกคือโซนด้านหน้าเมื่อกี้คือจะเป็นพวกแบบ เป็นพวก คือพอเราเดินเลยมาสุดเราจะมาเจอแยกใช่ไหม พอเจอแยกผ่านแยกนั้นมาอันนี้ก็ยังเป็นซอยวานิชหนึ่งอยู่แต่ว่าของโซนเนี้ยจะเริ่มเป็นพวกกระเป๋านะฮะเป็นพวกกระเป๋าระเบียบอะไรเงี้ยครับกระเป๋าผ้าที่เราเห็นตามตลาดนัดนะครับโซนนี้ก็จะมี บางร้านก็จะแบบขายส่งตั้งแต่ชิ้นแรกนะครับบางร้านก็จะแบบซื้อ3ชิ้นถึงจะส่งนะครับผม ก็เลือกเอานะ เนี่ยกระเป๋าที่มัน ดูดีขึ้นมานิดนึงก็มีนะครับผม พอ ตามเราเดินเข้ามาในซอยแล้วอ่ะพอเราเลยจุด พวก จุด gift shop จุดต่างหูอะไรอย่างนี้แล้วนะก็จะมาเจอกระเป๋ากับรองเท้านะครับซึ่งพอเราเริ่มเห็นรองเท้าร้านแรกอ่ะร้านต่อๆไปอ่ะมันก็จะกลายเป็นรองเท้าเกือบทั้งซอยเลยนะครับก็จะเริ่มเป็นรองเท้าแล้วนะครับ
นะคะแพทย์แนะนำนะคะลองทำนะคะขายส่งขายปลีกจ้านุ่มสบายนะคะลองทำจ้ะ
เนี่ยครับเนี่ยมันก็จะเป็นรองเท้าแล้วเห็นไหมครับ
นะคะแพทย์แนะนำนะคะ
คือรองเท้ามันจะมีตั้งแต่ร้านใหญ่ไปถึงร้านเล็กเนาะคุณก็ลองถามกันดูนะครับว่า ร้านไหนราคาเป็นยังไงนะครับ เนี่ยแอดด้าก็90 บาทนะครับคือเราก็ไม่รู้หรอกว่า เราไม่ได้อยู่ในวงการรองเท้าเนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่า มันถูกหรือว่ามันแพงเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปซื้อในห้างมันก็น่าจะมี140อย่างต่ำอ่ะใช่ปะ
โทษนะครับ โทษครับ
นี่ร้านนี้ก็เป็นแบบเป็นหมวกเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ก็เป็นหมวกนะมันก็มีหมวกมีรองเท้าแซมๆกันไปอะเนาะแต่คือมันจะแบ่งกับโซนพาหุรัตอย่างชัดเจนเลยนะครับ มันจะแบ่งแยกกับโซนพาหุรัตอย่างชัดเจนเลยนะ ก็จะเห็นเวสป้านะจอดกันเรียงรายนะเอาไว้ส่งของนะซอยเล็กๆอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเอารถยนต์เข้ามาอยู่แล้วนะครับ อย่างร้านเนี่ยครับร้านชิป ถูกชิปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็เป็นร้านรองเท้าอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นยี่ห้อนี้เห็นไหมยี่ห้ออะไรคิโต้นะฮะ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบร้านขายส่งของเขานะครับ แกมโบคิโต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือถ้าเราสามารถดีลกับเซลล์ได้ก็ดีลไปแต่ว่าถ้าเรายังแบบเรายังไม่รู้จักเซลล์นะเราก็ต้องมาซื้อกับ ร้านปลีกย่อยแถวนี้ก่อนนะครับคือโดยปกติแล้วพวกเซลล์อะครับ เซลล์ขายของอะเขาจะแบบ คุณจะต้องมีหน้าร้านก่อนพอมีหน้าร้านแล้วอะเซลล์มันขับรถผ่านใช่ไหมมันก็จะ เข้าไปทักเราเองเข้าไปหาเราเข้าไปแบบนำเสนอขายของให้เราเองนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีแบบถ้าเกิดว่าเราไม่มีหน้าร้านเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะเจอเซลล์ยกเว้นเราจะโทรเข้าไปในบริษัทนะครับ พอเราโทรเข้าไปบริษัทอ่ะเขาก็จะถามว่าร้านเราอยู่ไหนอะไรยังไงเขาก็จะส่งเซลล์มาให้เราเนาะ ก็ซอยวานิชหนึ่งท้ายๆซอยก็จะเป็นรองเท้าซะส่วนใหญ่นะ เราก็จะเห็นได้ว่าคือคนก็จะเดินน้อยลงเนาะ เนื่องจากว่า อาจจะเป็นเพราะรองเท้ามันเป็นแบบ มันเป็นกลุ่มลูกค้าเฉพาะอะครับมันไม่เหมือนแบบ gift shop ที่แบบ ซื้อบ่อยได้รองเท้ามันซื้อครั้งหนึ่งมันใช้ได้เป็นหลายเดือนอะใช่ไหมรองเท้าคนก็จะแบบซื้อน้อยหน่อยความถี่ในการซื้อก็จะน้อย นะครับผม แต่ ก็ รองเท้ามันก็ขายออนไลน์ได้นะใช่ไหม มันไม่ใช่ว่าจะแบบ ขายออนไลน์ไม่ได้เลยก็คือถ้าคุณแบบคุณมีความชอบในรองเท้าอย่างเงี้ยคุณก็มาซื้อรองเท้าแล้วไปเปิดร้านรองเท้าออฟไลน์ด้วยแล้วก็มีหน้าร้านด้วยแล้วก็ขายออนไลน์ด้วยอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีกลุ่มลูกค้าเฉพาะเช่นแบบ เราอยากจะขายรองเท้าที่แบบเป็นเฉพาะกลุ่มเลยนะเราก็ลองมาเลือกกันดูที่ซอยวานิช1นะครับผมตอนนี้ผมมาถึง สุดซอย มันก็ยังไม่สุดหรอกเนาะ ก็ยังเดินไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับแต่ว่าเราก็คิดว่า น่าจะจบคลิปของซอยวานิช1ได้ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับคนที่กำลังดูอยู่นะครับก็ซอยวานิช1นะสรุปนะก็จะมีเป็นพวก gift shop นะ มีเป็นพวกต่างหูติ่งหู นะสร้อยนะแมสนี่มีขายเกลื่อนเลยนะครับผม แมสมีขายเกลื่อนเลยแล้วก็มีรองเท้านะเดินเข้ามาสุดซอยจะเจอรองเท้านะครับผม มันเป็นรองเท้าขายส่งนะครับผมมีทุกอย่างรองเท้าทำงานรองเท้าลำลองรองเท้าแบบ ใส่เล่นนะฮะยกเว้นรองเท้าแบรนด์เนมนะไม่มีในซอยนี้ไม่มีนะครับผม ซอยนี้จะไม่มีรองเท้าแบรนด์นะมันเป็นของลิขสิทธิ์นี่รองเท้าแบบฟุ้งฟิ้งอะไรเงี้ย เนี่ยหน้าหนาวเนี่ยได้ใช้แน่ได้ขายแน่นอนนะฮะรองเท้าพวกนี้ สำหรับ วานิชหนึ่งก็ไม่ต้องสต็อก คือเราไม่ต้อง pre-order ว่างั้นเถอะเราสามารถมาซื้อแล้วไปสต็อกไว้ได้แบบ10คู่20คู่อะไรเงี้ยแล้วเราก็ขายไป คนที่ตอนนี้คนที่ขายออนไลน์แล้วได้เปรียบก็คือคนที่แบบสามารถส่งของได้เร็วพวกนี้จะได้เปรียบนะครับก็คือลูกค้าพร้อมที่จะจ่ายพร้อมที่จะรับของโอเคมันอาจจะแพงกว่าเรา pre-order มันอาจจะแพงกว่าพวก pre-order ขึ้นมาสัก 10% 20% นะแต่ลูกค้าบางคนอ่ะเขาพร้อมที่จะจ่ายแล้วก็เขาอยากจะใช้ของเร็วๆเขาก็ยอมที่จะจ่ายนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูซอยอื่นกันต่อนะว่าซอยอื่นเขาขายอะไรกันนะครับผม